นี่แหละครับทุกคน อีกหนึ่งฐานกระจุยกระจายครับ กระเจิดกระเจิงครับทุกคน อีกหนึ่งฐานในหลายๆฐานนะครับทุกคน นี่ก็เป็นอีกหนึ่งฐาน โอ้โห นะครับ นี่ ครับผม นี่ มาดูกัน
ឆេះអង្ករឆេះអីជូនបានពាក់កណ្ដាលហើយ ឥឡូវឆេះអស់ហើយ ខ្ទេចអស់ហើយនេះ ដើរខ្ទេចម៉ូតូឆេះអស់នេះ អាម៉ូតូនេះអស់ហើយ អាម៉ូតូនេះទុកដឹកម្ហូប ទុកដឹកអង្ករដឹកឲ្យអស់លីងហ្មងអា ដូចម៉ែវាឆេះខ្ទេចអស់ហើយ ឯងថាទុកដឹកអង្ករដឹកអីហូប អស់លីង កូនវិញទៅបានហើយ អស់ហើយ តិចឲ្យតែរស់ ឲ្យតែយើងរស់ បានតិចហើយ អាក្រោះនេះ អីទេ តោះ តិចឆេះអស់នេះ តិចទាំងអស់ តិចអស់ហើយ មេអើយ មេ ខ្ទេចអស់ហើយ មិនសល់ទេ ស្ដាយតែម៉ូតូណា បាននេះដឹកអីវ៉ាន់ទៀត
ไม่มีอะไรเหลือครับ โอ้โห แม่นอย่างกับจับวาง นี่แหละครับ ฝีมือของทหารไทยนะครับ เอาตรงจุดตรงเป้าตรงฐานเท่านั้นครับทุกคน โอ้โห มุ่งเป้าไปที่กองกำลังอย่างเดียวครับผม ไม่สนใจเรื่องอื่นนะครับ เมื่อต้องการจำกัดนะครับ ขีดความสามารถกองกำลังทหารเขมร ก็ต้องจัดการตรงเป้าตรงฐานนะครับทุกคน นี่คือสิ่งที่ทหารไทยทำ เข้าใจคำว่าแม่นอย่างกับจับวางหรือยังฮะ อยู่ตรงไหนซอกไหนมุมไหนฮะ หลบอยู่ตรงไหนก็ตาม รู้หมดฮะพิกัดไหน แล้วก็ส่งตรงนั้นเลยฮะ เสิร์ฟไปตรงนั้นเลยฮะ กระจุยกระจาย คนที่รอดก็วิ่งกระเจิดกระเจิงฮะ หลบไปไกลๆจากฐาน คอยมาตรวจดู ก็เห็นอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับผม เสื้อเกราะยังไม่เหลือ เขาบอกว่าไม่เป็นไร ขอแค่เจอหน้าลูกหน้าเมียอีกครั้ง เห็นหรือยังครับ เห็นความสามารถ ของทหารไทยแล้วหรือยังทหารเขมร รู้หรือยังว่าใครเป็นใครคราวนี้ นะก็ฝากไปถึงไอ้บอยแล้วก็พ่อของไอ้บอยที่สั่งบอกว่าเต็มที่เต็มที่ให้แล้วครับ ทหารไทยเต็มที่แล้วฮะ ตอบโต้ทุกจุดฮะ ไม่พอนะครับ จำกัดทุกพื้นที่แล้วครับคราวนี้ ไม่ให้ทหารเขมรนั้น มีฤทธิ์เดชมีพิษสง ตรงไหน ที่ยังมีแรงก็ วัดกันต่อครับ และหลายๆจุดนะครับตอนนี้คือโดนนะฮะ ทิ้งฐานกันไปหลายที่แล้วครับ ไม่ทิ้งไม่ได้เพราะลงตรงนั้นเลยไม่ใช่ว่า เขาค่อยๆต้อนนะฮะลงตรงจุดตรงกลางเลยฮะ กระเจิดกระเจิงกันเลยทหารเขมรได้เห็นแล้วยังว่านี่คือของจริงของแท้ นะครับผม การฝึกฝนนะครับ วิชาทหาร คือสุดยอดแล้วฮะ อยู่ตรงไหนก็ได้ ขอให้แค่มีพิกัด ลงตรงกลางจริงๆ คือ มันไม่เหมือนทหารเขมรนะครับที่ พิกัดโรงพยาบาลอย่างเงี้ย บ้านของประชาชนพลเรือนอย่างเงี้ย อันนั้นไม่ได้ ของไทยนี่เล็งไปตรงที่ทหารอย่างเดียวครับ เว้นเสียแต่ว่าทหารเขมรเนี่ยเอาลูกเมียมาอยู่ด้วยเหมือนกับที่จุดหนึ่งอ่ะเอาลูกเมียมาอยู่ในบังเกอร์อย่างนั้นไม่ได้ นะมันก็น่า ประณามฮะน่าวิพากษ์วิจารณ์อย่างนั้นอ่ะ เพราะว่า ผู้หญิงสตรีเนี่ยหรือว่าเด็กนะคนแก่ ต้องได้รับการปกป้องนะ ถ้าทหารเขมรเป็นชายชาติทหารเนี่ยต้องปกป้องต้องให้พวกเขาอยู่ในที่ปลอดภัยไม่ใช่เอามาอยู่ด้วยเพื่อเป็นเกราะป้องกันตัวเอง นะครับ เพราะทหารไทยนั้น เป้าหมายคือ กองกำลังของฝ่ายตรงข้ามของศัตรูอย่างเดียว สำหรับพลเรือนไม่ใช่ศัตรูของทหารไทยนะครับ ทหารไทยเขาจะไม่ทำอย่างนั้น แต่จะทำอะไรที่ขี้ขลาดแบบทหารเขมร นะเอาลูกเมียมาอยู่ด้วย เอาเด็กมาอยู่ด้วย มันขัด ต่อหลัก ของวิชาทหาร นะหลักมนุษยธรรม นะครับ และก็เรื่องของกองกำลังเนี่ย ไม่มีทาง ว่าประเทศไหนเขาจะเอาลูกเอาเมียเอาผู้หญิงเอาเด็กเอาคนแก่มาอยู่ด้วยในการสู้รบอย่างนี้ นะครับ ถ้ามีความเป็นชายชาติทหาร อย่าทำอย่างนั้นเด็ดขาด เห็นไหมล่ะครับ จุดไหนก็ตาม ที่ ทหารไทย ต้องการจำกัด นะ ก็จะลงตรงพื้นที่ตรงนั้นเลย ไม่เละเทะ เลอะเทอะเหมือนกับกองกำลังทหารเขมรเอาเป้าใหญ่ซึ่งเป็นเป้าที่ไม่เกี่ยวกับการรบนะ โรงพยาบาล ที่ศรีสะเกษอย่างนี้ นะ บ้านเรือนประชาชนอย่างนั้น สิ่งที่ทหารเขมรทำ นะครับอย่างนั้นอ่ะถ้าทหารไทยทำมันยิ่งเละเทะแล้วครับ แต่ทหารไทยไม่ใช่แบบทหารเขมรไม่ใช่เกเร สู้ไม่ได้แล้วพานอย่างนั้นไม่ใช่นะฮะ มันจะต้องทำ เหมือนที่สากลเขาทำกันนะ ในเมื่อสู้กันด้วยกองกำลังก็ต้องจัดการทางด้านกองกำลังไม่ใช่จะจัดการพลเรือน นะ สู้ทหารไทยไม่ได้จะ สู้กับพลเรือนมันก็สู้ได้พลเรือนใครก็สู้ได้เพราะเขาไม่ได้มีอาวุธไม่ได้มีอะไรต้องไปสู้กับคุณ นะเขาไม่ได้เกี่ยวข้องในจุดนั้น คุณเป็นทหารคุณต้องสู้กับทหาร นะ ก็อย่างเงี้ย พอสู้กันเป็นไงรู้หรือยังว่าใครเป็นใครเขาเนี่ย ใครเป็นใครทหารไทยเป็นยังไงเห็นไหมพวกเขาอ่อนแอให้เห็นร้องไห้ให้เห็นมีป่ะทหารเขมรเต็มไปหมดเลยนะร้องไห้อยากกลับบ้านก็มีนะขนาดไอ้ BHQ อะไรนั่นน่ะ ก็ยังร้องไห้เลยอ่ะ นะรู้สึกว่าโดนไปหลายนายนะร่วงไปหลายคนใช่ไหมล่ะ นะครับ ถ้ามาอีกก็โดนอีกนะ มีทั้งภาคพื้นดินนะบนฟ้าบนอากาศมีหมดเลย เอาไหมล่ะ กินไข่กันไหมล่ะอิ่มหนำสำราญกันเชียวทีนี้ นะเสิร์ฟถึงที่ไม่ต้องร้องขอได้หมด นะครับ เขาห้ามเขาพอเขาหยุดแต่ตัวเองยังเอาคิดว่าตัวเองเจ๋งเองแน่นะ หลายฐานที่แตกตอนนี้ฮะหลบเข้าไปอยู่บังเกอร์ไม่สู้ลงสู้รบแล้ว หลายที่ คือสภาพหลายจุดไม่พร้อมเลยสู้รบแล้ว นะครับ ตอนนี้ ฮุนเซนกำลังอับอายขายขี้หน้า เจอของจริงก็ให้ ทหารไทยบอกแล้วถ้าทำคราวนี้เอาจบนะจบนะเขาบอกแล้วนะว่าเอาให้จบนะคือเขาเตือนนะไม่ใช่เขาขู่ตอนนั้นแต่ก็ไม่ฟังกันก็พยายามกันจัง นะ คิดว่าตัวเองนี่ยังมีกำลังที่จะมาสู้มาวัดกับทหารไทยรู้จักทหารไทยน้อยไป ก็อันนี้ต้องพูดได้แล้วล่ะนะไม่เหมือนไอ้บอยพูดบอกรู้จักเขมรน้อยไปรู้จักน้อยไปเนี่ยเป็นไง ขี้หดตดหายร้องห่มร้องไห้กัน วิ่งยังกับสุนัข จรจัดนะครับ โอเคครับทุกคนคลิปวิดีโอนี้ก็ให้ทุกคนได้เห็นความจริงเอาไปกระแทกหน้าไอ้บอยมันสักหน่อยฮะกระแทกหน้าคนเขมรสักหน่อยครับผม ลาทุกคนไปก่อนสวัสดีครับผม